ดูครับโอ้โห แล้วยังแล้วมาเรียบร้อยเลยครับ อุ้ยสู้ได้มันเลยทีเดียวครับไทยรัฐวิทยาวันนี้ อ้าวให้มาลูกนี้หล่นมาเข้าซ้ายเรียบเลยเอาเลย เอาแล้ว เอาแล้วจังหวะคิกอินเล่นเข้ามาเอาแล้วเฮ้ย อุ้ยจะสวนซะหน่อยมาเอาแล้วครับยังได้บอลอยู่ครับกีฬาตาละคองมาซ้ายยกมาเลยเรียบร้อยเลยครับว่า มาตรงนี้เก็บบอลลงได้แล้วพลิกมาก็ยังรับเอาไว้ได้ครับแม่ผู้รักษาประตู พลิกมาขยับมา แล้วเรียบยังอยู่ เอาแล้ว เอาแล้วยังไงครับมวยหลงตำแหน่งกันครับโอ้โหไทยรัฐถือว่าตัวเองได้ ยกมาตรงนี้ครับปล่อยบอลตกมาเก็บบอลมาแล้วพลิกมาซ้ายซ้ายครึ่งมายังไม่ยิงทะลุมายังอยู่ครับแล้วซ้ำอีกทีครับว่าเอาแล้ว แล้วพลิกมาสวยแล้วครับแต่ออกมาแล้วกลางออกมาแล้วครับนี่นะครับโอ้โหลางทององค์ลงครับผู้รักษาประตูไทยรัฐแล้วแต่เดี๋ยวมาแล้วฟาว โอ้โห เอาแล้วเว้ย โอ้นานๆมาทีแล้วครับโอ้ทางด้านไทยรัฐ เอาแล้ว ที่กินเข้ามา เกี่ยวบอลลงตรงนี้ครับยังไม่ยอมแพ้ง่ายๆแล้วครับแพ้ยกเข้าแล้วติดมาแล้วใส่ขวาเลี้ยว เลี้ยว เอาละครับที่กินเข้ามาจังหวะนี้ครับเรือกีฬาตาครับแล้วใส่ขวามาแล้วก็ยังอยู่ เอาละครับต้องรีบต้องเร่งเลยแล้วกีฬาตาครับมาจังหวะนี้ครับปีดมาแล้วปัดมาแล้วก็เลี้ยว เลี้ยว แล้วเป็นครับกีฬาตราดครับ ยิงเข้าเพื่อทีมขึ้นนำ เอาละครับ ทางด้านหมายเลข10ครับไทยรัฐวิทยา44ครับ ยิงเข้าเพื่อตีเสมอเพื่ออยู่ต่อครับ เอา
12